ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ มิสเตอร์ Pikachu Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมาแกะ กล่องนะฮะนาฬิกานะฮะอันนี้อย่าไปสนใจครับผมหากล่องอื่นมานะฮะนาฬิกาอยู่ข้างในนะฮะ ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาทครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะมาดูข้างในครับโอ้ เอา นี่ อืม สวยมาก สวยมากเลย นะฮะนี่มีไฟด้วย จริง โหมดแต่ละโหมด อืม อันนี้ก็รีเซ็ตปึ๊บ อืมเหมาะมากเลยนะฮะ ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบเองไม่รู้พ่อผมไปซื้อที่ไหนฮะ อืม ดีดี ดีมากเลยนับว่าดีมาก ขอโทษนะฮะเอา ครับ สวัสดีครับไปละ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยช่อง มิสเตอร์ Pikachu Channel